สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าเขามองเราเป็นคนยังไงช่วงนี้อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำหรับนี้กันเลยนะคะขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอถามไพ่หน่อยนะว่าเขามอง คุณเขาเป็นคนยังไงช่วงนี้ เหมือนน้ำท่วมปากเนาะ เหมือนรู้อะไรมาแต่ก็พูดไม่ได้ หรือบางทีก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบ พูดเรื่องของใคร แม้จะมีคนมาง้างปากนะพูดมาเดี๋ยวนี้บีบบังคับเค้นให้พูดแต่ก็จะไม่พูด ชอบเดินทางชอบเรียนรู้นะคะ ชอบผจญภัยออกจะชอบกีฬาแบบผาดโผนก็ได้นะ ไม่ค่อยอยู่กับบ้านเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ชอบธรรมชาตินะคะ อะไรที่ต้องแบบไปแล้วแบบดิ้นรนนะ ต้องดูแลตัวเองให้ได้ที่นี่ไม่มีห้างนะไม่มีห้องน้ำสะดวกด้วยอย่างเงี้ยพาตัวเองไปฝึกตน <laughs> อยู่กับอะไรที่มีขีดจำกัดมีลิมิตว่าตัวเองจะอยู่ได้ไหม เขาอาจจะมองว่าตัวคุณเป็นคนแบบ ใช้ภาษาได้ดีเนาะภาษาพูดภาษาเขียนดูเหมือนเป็นนักเขียนเหรอ เป็นนักเขียนเป็น ครีเอเตอร์อย่างนี้ก็ได้เนาะ จะมาในสายสร้างสรรค์ผลงานนะคะ กลั่นกรองมาจากความคิดนะคะ สายโล่งๆมาละ พลังงานเบาโล่ง ไม่ยุ่งไม่สูงสิงอะไรกับอะไรที่มันหนักๆ ไม่ชอบดราม่านะคะ เหมือนคนปล่อยเนื้อปล่อยตัว เหมือนคนสิ้นเนื้อประดาตัวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกฉันก็แค่ ขี้เกียจยุ่งกับใครๆเขาก็เลยดูเหมือนไม่มีเพื่อนไม่มีพรรคพวก นะ ที่ไม่มีใครเยอะก็เป็นเพราะว่าฉันไม่ค่อยชอบยุ่งกับใครเองแหละ ใครจะคบหรือไม่คบก็ตาม ฉันคบกับตัวเองทุกวันนี้ มีบทบาทหน้าที่ก็ทำไปแต่ไม่ลงลึกไม่ไปลงลึกรายละเอียดนะคะ ชอบ ความเฉยๆนะคะแต่ไม่ใช่เฉยชานะคะตัวของคุณเองเนี่ย ไม่ชอบอะไรที่วุ่นวาย ไม่ใช่คนหวาน แล้วก็น่าจะไม่ชอบอะไรที่หวานๆด้วยหรือเปล่านะช่วงนี้นะ พลังงานจะออกแนว ช่างมันฉันไม่แคร์ ได้ทำบทบาทหน้าที่ของตัวเองจบก็พอละไม่ผูกพันกับใคร เป็นคนที่ไม่ชอบผูกพันกับใคร ทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุด ถ้ามีหน้าที่อะเนาะ เพราะว่าไม่อยากที่ไม่ผูกพันเพราะว่า ไม่อยากจะเป็นทุกข์เวลาสูญเสียเวลาที่เราติดอะไรบางอย่างติดซีรีส์อย่างเงี้ยถ้าซีรีส์จบ ก็เศร้าแล้วโอ้โหยหานะ หรือถ้าเกิดรักใครมากๆผูกพันมากๆแม้แต่กัลยาณมิตรตัวของ คุณเองเนี่ยถ้าคุณมีกัลยาณมิตรเนี่ยเขาคงมองว่า กัลยาณมิตรอะไรเหินห่างเหลือเกินคุณอาจจะเผื่อใจอ่ะเป็นคนที่เผื่อใจเผื่อใจเจ็บ ขี้เกียจแบกความทุกข์ก็เลย ไม่เน้นความสุขเท่าไหร่ ก็เลยมาในสไตล์ช่างมันฉันไม่แคร์ ขี้เกียจทะเลาะด้วยนะคะ เบื่อความสูญเสียเบื่อความทะเลาะนะคะ แต่ไม่ใช่คนหนีปัญหา แต่เพียงแค่ว่า ไม่ชอบใน บางบริบทที่ถ้ามันจะมีปัญหาในภายภาคหน้าก็จะ เลี่ยงที่จะไม่สร้างปัญหามากกว่าแต่จะเอาเวลานั้นไปใส่ในงาน ภาคปฏิบัติ มาในแนวนี้นะคะ ทำมากกว่าพูด เน้นสร้างผลงาน แต่ไม่ใช่สร้างน้ำเป็นตัวนะคะไม่ถนัดสร้างน้ำเป็นตัวแต่ว่าจะสร้างผลงานที่ โอ้มี ฝีมือคุณอ่ะ เป็นมืออาชีพเลยก็ได้นะนี่พลังงานเนี่ย สิ่งที่เขามองนะคะ เอาเวลาไปใส่กับผลงาน สบายสบาย เป็นคนที่ไม่แคร์ ออกมา2ใบเลยนะ ดูเหมือนเป็นคนที่ต่อต้านสังคมเนาะไม่เอาคือไม่เอา ก็ถ้าเกิดว่าเราเป็น เลือก ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบเบียดเบียนใครอ่ะมันเป็นอาณาเขตบริเวณของเรา มันเป็นพื้นที่ของเรา เราชอบแบบนี้ก็ชอบแบบ นั่ง อยู่กับเนี่ยเหมือนโซฟาอยู่บนต้นไม้เนี่ยทำอะไรไม่เหมือนคนอื่น สะดวกแบบนี้อะค่ะจะเป็นพลังงานที่สะดวกแบบนี้ ไม่ได้แคร์ใครใครจะว่าหรือจะนินทา <laughs> ว่าร้ายหรือจะดุด่าว่ากล่าวแต่ถ้าเกิดคุณประเมินแล้วว่า เป็นเราเราก็ไม่ได้มองว่าเรา มันจะทำความเสียหายอะไรให้กับผู้คนส่วนรวมตรงไหนนี่เพียงแค่ว่าจริตเขาไม่ชอบเราจริตเขาไม่ตรงกับเราก็ใช่ว่าเราจะเป็นคนที่ไม่ดีหรือว่าเป็นคนผิดในสายตาผู้อื่นอะไรเงี้ย ดูเหมือนท้าทายอำนาจดีเนาะ <laughs> นะ เฉยๆ พลังงานสะดวกแบบนี้มาเลยนะคะแต่ว่ายังไงก็ดึงดูดเขาอยู่ดีนะมันมีอะไรบางอย่างในตัวคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากค้นหาอยากรู้อยากเห็นนะ มันต้องมีแรงดึงดูดสิถ้าไพ่ใบนี้ออกมามันเคมีนั้นน่าจะคลิกกันอยู่นะแต่แค่แบบ มองกันไปมองกันมาหรือเปล่านะคะเนี่ยมีไฟอยู่เลยนะคะ เป็นพลังงานโดดเด่นอะไรบางอย่างจะเป็นมาจากแนวคิดความคิดหรือเปล่าคำพูดอะ สิ่งที่เขามองอะค่ะ ดูมี passion สำหรับเขานี่ ขนาดอยู่เฉยๆพลังงานแบบช่างมันฉันไม่แคร์เนี่ยเขาก็ยัง รู้สึก มันดึงดูดเลยอะว่า ทำได้ไงอะไม่แคร์เลยเหรอเอ้ยทำไมไม่พูดถึงเรื่องราวสิ่งนี้บ้างทำไมเงียบไป ก็ยังดูถูกอกถูกใจเขาอีกอะพลังงานเหมือนกับก็คนมันรักต่อให้ยืนเฉยๆเขาก็รักอะอย่างนั้นเลยนะแต่ว่าต้องดูไพ่ไปเรื่อยๆก่อนแน่นั่นไหม อยากพูดอยากคุยด้วยนี่มีพลังงานที่แบบคุณเป็นอะไรเงียบๆนิ่งๆเฉยๆอยากแย่อยากกระเซ้าเย้าแย่ อยากเห็นคุณมีปฏิกิริยาตอบกลับแค่นั้นก็พอใจแล้วอ่ะคุณ คุณอาจจะไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดใครหรอกนะแต่เป็นพลังงานของคนที่เนี่ยมีไพ่ว่างเปล่าโล่งๆออกมาสองใบอ่ะเหมือนจะดื่มด่ำกับความเงียบสงบนะ แต่ว่าสำหรับเขามันอาจจะดูแปลกๆไงไม่มีเพื่อนคุยหรออะไรเงี้ยแต่คุณว่าคุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าการที่เราไม่มีเพื่อนคุยมันก็ไม่ได้แปลกนะก็โอเคอยู่ฉันโอเคอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขารู้สึก อยากผ่านมาแล้วก็อยากเช็คอาการเช็คพลังงานดูว่าโอเคอยู่ไหมนะแต่พลังงานของคุณก็โอเคอยู่ ถึงมีปัญหาก็ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะมั้ง คิดแบบนี้อะเนี่ยอยากคุยน่าคบน่าคุยจังเลยเนี่ยมีแต่พลังงานสื่อสารพลังงานสื่อสารอาจจะเป็นคนที่คุยเก่งอยู่มันแบบเป็นแบบนี้ได้ไหมคือเวลาที่ช่วงที่คุณคุยคุณก็น่ารักคุยเก่งมากเลย นะคะแต่เวลาที่อยู่ในโหมดอีก part หนึ่งของคุณนะ อยู่ดีก็ไม่คุยอะแต่ไม่ได้โกรธใครนะแค่เฉยๆอยู่ในโหมดเฉยๆแล้วมันก็จะมีโหมดสนุกสนานนะ สิ่งที่เขามองนะคะ ไม่ได้เป็นภัยกับใครไม่ได้มีพิษร้ายแรงนะไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำแต่เพียงแค่พลังงานนิ่งๆแล้วก็ <laughs> อยากจะขยับก็ขยับแล้วก็ซนแล้วก็พอแบตหมดก็กลับมานิ่งกลับมาชาร์จ แต่เขาก็รู้สึกว่าตัวของคุณเองอะเวลาที่ดูขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะดูมี power ดีเนาะดูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ ก็รู้สึก ถูกชะตาถูกใจนะคะถูกใจ เพราะว่า คุณเวลาการกระทำหรือคำพูดของคุณนะมันออกมาจากความจริงในความคิดนะคะ มันไม่ได้มาจากการแบบสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างแรงดึงดูดอะแต่มันเหมือนกับมันเรียลมันออกมาจากข้างในเลยแล้วถ้าใครจะดึงดูดใครก็ปล่อยให้พลังงานทำงานอะไรอย่างเงี้ย เขามองเราเป็นคนยังไงอีกนะช่วงนี้ เป็นคนที่มีความเชื่อกับอะไรแล้วก็ต้องผลักดัน ออกไปให้ได้ดันงานออกให้ได้นะคะ ไม่ใช่แบบสั่งการอย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรเลยหรือเป็นคนที่มีความฝันแล้วไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่ถ้าได้เชื่อแล้วไว้เป็นคนที่ไว้วางใจตัวเองแล้วแม้แต่เขาก็ยังวางใจคุณเลยเป็นคนที่น่าเชื่อถือเป็นคนที่น่าวางใจน่าไว้ใจว่าถ้าเกิดให้คุณทำอะไรหรือพูดอะไรกับคุณแล้วถ้าคุณรับปากคือคุณจะ พยายามผลักดันนะคะพยายามทำให้ออกมาดีที่สุดอะ ดูก่อนคุณดูก่อนนะไม่ได้มีความบังเอิญเลยถ้าได้ทำแล้วไฟลุกเลยอะเหมือนกับแหวกทางให้พี่ซิพี่จะข้ามน้ำข้ามทะเลเดี๋ยวนี้อะเป็นพลังงานแหวกอะไร พลังงาน power มาเต็มเวลาที่ไอ้มองว่าเขาน่าจะชอบ energy นี้ของคุณนะ มันน่าจะไปปลุกอะไรในตัวเขาให้เขามี passion ให้เขาได้ active ให้เขาได้หานู่นนี่ทำนะคะเขาชอบแบบเนี้ยนะแต่ทีนี้ในหมวดของพลังงาน relax ของคุณอย่างเงี้ยเขาคงแบบ เมื่อไหร่จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะอย่างเงี้ยค่ะเมื่อไหร่เราจะมีกิจกรรมนี้อีกเหมือนนักเรียนเรียกร้องครูอาจารย์ให้แบบอยากทำกิจกรรมนะคะกระโดดโลดเต้นงานกิจกรรมอะไรเงี้ยอยากมีพลังแบบนี้อีกอย่างเลยนะคะครูคะเมื่อไหร่เราจะได้ทำอันนั้นคะครูคะเมื่อไหร่เราจะได้ทำอันนี้คะอย่างเงี้ย ตัวของคุณครูก็รอก่อนให้ครูชาร์จแป๊บนึง <laughs> เวลาทำก็ใส่เต็มนะคะ เอาทีนี้มาดูไพ่ทาโร่นะ พลังงาน active เหลือหลาย ขนาดลดน้ำตาลแล้วนะขนาดลดช็อกโกแลตแล้วนะ เขามองเราเป็นคนยังไงช่วงนี้ ก็มองอยู่นะ <laughs> ก็ดูอยู่ ก็ดูว่าตัวของคุณเองก็ไม่เป็นคนที่บุ่มบามไม่เป็นคนผลีผามนะคะ มองการไกลทำอะไรอ่ะนึกถึงผลลัพธ์นะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักนะ ข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างไม่ได้คิดถึงแต่ข้อดีอย่างเดียว แต่ว่านึกถึงอนาคตเนี่ยไกลมากเลย แล้วเป็นคนที่ทำงานหนักด้วยนะคะ เป็นคนทำงานหนักไม่ได้ขอสะดวกสบายเท่าไหร่ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องนั่งรอโชคชะตาฟ้าลิขิตนะไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นคน ที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อความคิดคิดไม่เหมือนคนอื่นนะคะพูดอะไรก็เคลียร์ดีนะก็ดูน่ากลัวอยู่นะบางทีก็ดูดุอยู่นะแต่เขาชอบนี่ อะไรที่มันตรงไปตรงมาเป็นคนที่สื่อสาร น่าเชื่อถือเป็นคนที่ไว้ใจได้ สื่อสาร ออกมาจากความจริงนะคะพูดตรงๆแบบแต่ว่าเป็นความตรงแบบว่ามี กาลเทศะเนาะได้ใช้คำพูดอย่างเหมาะสมนะคะ อิสระทางความคิดเนาะ อาจจะมีอะไรบางอย่างนะที่แบบมีแรงดึงดูด สร้างแรงดึงดูดให้กับพวกเขาโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะ ในด้านการเงินเนี่ยตัวของคุณเองเนี่ยกระบวนการทางความคิดในด้านการเงินหรือจะเป็นการออมหรือการที่ สร้างรายได้เขาอาจจะมองดูว่าเอ้ยทำไมคุณ ทำอันนู้นก็ดูมือขึ้นทำอันนี้ก็ดูประสบความสำเร็จจังเลยอะทักษะคุณอะเหมือนเขาอาจจะแอบเรียนรู้ทักษะของคุณก็ได้นะความสามารถของคุณนะคะแล้วก็ดูการเจริญเติบโตของคุณด้วยนะคะทางความคิดนะว่าคุณพัฒนาการงานนะคะแนวคิดไปในทิศทางไหนนะคะอันไหนที่เขาจำไปทำได้ไปก็มองว่าเขาน่าจะลักขโมยความคิดไปบ้างแหละถ้ามันดีคุณก็คงให้แหละนะ เขารู้สึกว่าได้พบเจอคุณหรือว่าได้มีเพื่อนอย่างคุณเนี่ยคือคนที่ใช่แล้วแหละนะ คุณได้ไปทำอะไรบางอย่างให้เขารู้สึกเอ๊ะให้เขารู้สึกตื่นเถอะอะไรเงี้ยมันใช่แล้วก็ถ้าเกิดเขามีพลังงานลบๆพลังงานร้ายๆเนี่ยตัวของคุณเองก็ไปทำให้เขารู้สึกว่า ควรให้อภัยได้แล้วนะ แล้วอย่าไปเครียดอย่าไปเศร้าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นมันเป็นพลังงานที่ไปปลุกไปให้กำลังใจนะคะ คุณนายเป็นคนที่พูดจาชัดเจนเสียงดังเนาะไหนสามไม้ออกมานะคะ ชอบพัฒนาตัวเองอะแล้วก็มองการไกลมากไกลจน เขาคิดตามไม่ทันก็มีนะ จะไกลไปถึงไหนนะคะ ก็เส้นขอบฟ้าอยู่ตรงไหนอะก็ตรงนั้นแหละ แต่ไปไม่เคยถึงเห็นเส้นขอบฟ้านะแต่ไปไม่เคยถึงสักที ให้โอกาสกับตัวเองไอรู้สึกว่าพาตัวเองออกไปหาโอกาสนะคะ ไม่ย่ำอยู่กับที่ เห็นไหมจะเหน็บหนาวหนาวเหน็บแค่ไหนก็ออกไปนะคะ ถ้าในด้านของ finance เนี่ยบางทีเขาอาจจะมองว่าตัวของคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมขอหยิบขอยืมขอความช่วยเหลือจากใคร มีน้อยก็อดออมเอานะคะไม่ไปขอยืมให้มาเป็นของตัวเองนะคะเพราะอาจจะคิดว่าคนอื่นเขาก็คงต้องใช้เหมือนกันมั้ง พึ่งตัวเองนะแม้จะยากลำบากแค่ไหนก็ ใช้เท่าที่มีนะ ยินดีเท่าที่ได้อย่างนี้เลย ขยายหน่อยซิ5เหรียญคือ บางคนอ่ะเหมือนจะ เพิ่งเคลียร์ความรู้สึกกันนะแต่ว่าโอเคละมันกำลัง ดีขึ้นนะคะถ้าเป็นกรณีของบางทีคุณกำลังเข้ามาดูโดย อาจจะดาวอาจจะดิ่งจากเข้ามานะแล้วก็มาเช็คซิว่าเขามองเรายังไงตอนนี้หลังจากที่งอนๆกันนะก็จะมีพลังงานที่เขาจะมองว่า เราอาจจะไม่ค่อยตอนนี้ชีวิตของพวกเรายังไม่ราบรื่นดีเนาะอะไรเงี้ยมันมี การทะเลาะกันบ้างกระทบกระทั่งกันบ้างแต่เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เอาแต่อารมณ์เกินไปแต่มันคงดีขึ้นมั้งอย่างเงี้ย หนึ่งเหรียญ นะคะ ใต้สำรับเป็น8ดาบ มีเลเวอร์ เขามอง คุณเป็นยังไง5เหรียญ1เหรียญ เป็นคนที่แสวงหาโอกาสแสวงหาโชคลาภด้วยตัวเองนะคะไม่ได้รอใครให้มาโปรย ความสะดวกสบายโปรย ทานโปรยเหรียญให้นะคะเป็นผู้ที่สร้างโอกาสด้วยตัวเองนะคะแล้วก็8ดาบออกมาเนี่ยตัวของคุณเองคนที่ไม่ค่อยยอมขอความช่วยเหลือเรียกร้องความช่วยเหลือเรียกร้องความสนใจนะคะแล้วแต่เลย แต่ทีนี้มันตรงนี้มันสิ่งนี้มันเป็นแบบอย่างให้กับเนี่ยมันมี judgment ออกมาคุณเป็นคนที่เหมือนคนฝึกทรมานตัวเองไม่ให้ไป หลงไหลกับสิ่งที่มัน ฟุ้งเฟ้อนะคะ อยู่กับสิ่งที่มันจำเป็นต้องใช้จริงๆตัวนี้มันอาจจะไปทำให้เขารู้สึกตื่นรู้ก็ได้นะ มีแค่ไหนใช้แค่นั้นนะคะถ้าไม่มีก็เดี๋ยวค่อยสะสมค่อยหาจนกว่ามันจะมีแล้วค่อยอยากทำอะไรค่อยทำอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากจะเป็นพลังงานในลักษณะของความคิดทัศนคติ การพัฒนาตัวเองก็อยู่ในทัศนคติเนาะ mindset ดีอะค่ะแล้วเป็นคนเคลียร์แล้วก็คำพูดคำจา มีก็บอกมีไม่มีก็บอกไม่มีไม่เอานะคะแต่ว่าไม่โกหกหลอกลวงนะคะ แล้วก็สามารถอยู่กับสถานที่ที่มันแย่ๆหรือว่าลำบากได้ถ้ามันจะมีสถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะก็จะไม่ได้เรียกร้องความสะดวกสบายจนเกินไปนะฮะ แต่ไม่ใช่ว่าพาตัวเองไปอยู่กับผู้คน toxic นะไม่ใช่แบบนั้นหรอกมันจะเป็นพลังงานที่แปดดาบนี่เหมือนไพ่ของความทุกข์นะคะแต่ว่าถ้าคนเราไม่ยึดติดกับสุขอะความทุกข์มันก็ไม่มีก็แบบเฉยๆถึงยืนแบบก็ยืนนิ่งๆยืนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็โอเค เดี๋ยวทุกอย่างก็ดับไปมีเกิดขึ้นมีตั้งอยู่ทุกอย่างก็ดับไปอะไรเงี้ยมันจะเข้าถึงสัจธรรมด้วยตั้งแต่ควีนดาบแล้วอะค่ะควีนดาบจะเป็นคนที่ เนี่ยเหมือนมีคิงดาบขึ้นมาอีกก็คือว่าเขาจะใช้ ความคิดในลักษณะ logic มากกว่าการใช้อารมณ์นะคะ สิ่งนี้อาจจะเป็นตัวของ เขาก็ได้นะที่คุณอาจจะพูดอะไรไปแล้วทำให้เขารู้สึกมัน ฟังแล้วมัน เสียใจเสียอกเสียใจจังเลย ก็ถ้าเกิดคนที่ไม่มีวัคซีนเขาก็จะงอนง่ายนะคะ ขี้งอนขี้น้อยใจง่ายแต่ถ้าเกิดคนที่มีวัคซีนแล้วเขาก็จะเฉยๆมันแล้วแต่เราไม่สามารถไปเอาใจใครได้ทั้งหมดบนโลกใบนี้หรอกแต่ว่าที่แน่ๆก็คือ การเป็นในตัวคุณเนี่ยคุณเกิดมาแล้วคุณแบบเหมือนพลังงานจะเป็นแบบนี้เลยเป็นคนที่ชัดเจนดีนะแต่ไม่ได้ไปทำร้ายใคร หา บกพร่องด้านไหนก็หาประสบการณ์หาความรู้เองนะคะมีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงนี่นะคะ แล้วก็ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนนะเนี่ยไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแม้ตัวเองจะเดือดร้อนอยู่ถ้าเป็นคนอื่นก็คือขอความช่วยเหลือ ขอยืมเงินหน่อยหรือไม่ก็แสดงความสงสารให้คนอื่นเขาสงสารอะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวคุณแล้ว อยู่กับมันให้ได้จะเป็นพลังงานแบบนั้น เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จบลงแล้วมันก็ดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะคุณสิ่งที่เขามองนะ มองว่าคุณเป็นคนที่อดทนอดกลั้นสูงนะคะมีพลังงานของคนที่เหมือนคนมีวินัยเหมือนคนถูกฝึกมาอย่างดีเลยนะคะ ไม่พาตัวเองไปแบบ ไปอยู่ในสิ่งที่มันแบบซีวิไลหรือว่า สะดวกสบายอะไรสถานที่ที่มันแบบบันเทิงจนมันเพลินจนเกินไปอะค่ะเขามองแบบนั้น แล้วอีกในกรณีหนึ่งก็คือว่าคุณน่าจะเป็นคนที่หน้าอ่อนกว่าอายุก็ได้นะคะแต่ว่าความคิดความสามารถของคุณเนี่ยเหมือนแบบ คนที่มี ภูมิปัญญาสูงนะคะแต่ว่าเวลาเล่นเวลาอะไรเงี้ยคุณดูเหมือนเด็กดีเนาะบึงดูดีอะไรเงี้ยสนุกเวลาได้เล่นได้คุยกับคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็มีพลังงานหนึ่งนะที่แบบคุณเป็นคนที่โชคดีนะสิ่งที่เขามองนะคะเป็นคนที่โชคดี แต่ตัวคุณเองหรือเปล่าที่แบบไม่ได้อยากที่จะหลงไหลในความโชคดีนั้นนะคะ อยากรู้จังเลยอะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนี่ไง พอดูไปแล้วก็อยากรู้เลยทีนี้เขาทำไพ่สำหรับนี้หน่อยว่า คนคนนี้ที่เขามองคุณแบบนี้นะเขารู้สึกยังไงกับคุณ หนึ่งดาบ ก็ถ้าเกิดว่าได้คุยกันก็ชัดเจนอะเคลียร์นะคะคุยกับคุณแล้วเคลียร์ชอบ ความคิดชอบคำพูดของคุณดู แบบฉลาดมีไหวพริบอะค่ะถ้าเกิดได้วางแผนจะทำอะไรกันก็คือเฮ้ยเอาด้วยเฮ้ยชอบไอเดียนี้เฮ้ยฉันไปด้วยเอาสิเอาเลยเห็นไหมคุณควีนดาบขึ้นมาตำแหน่งเดียวกันนะ ชอบ mindset คุณอะรู้สึกว่าใช่อะใช่แหละคนนี้แหละอย่างนี้เลย <laughs> เขารู้สึกว่า ตรงดีตรงใจ โอ้ชอบนะ คุณทำให้ความเป็นเด็กในตัวเขาแบบเผยความเป็นเด็กออกมาเลยนะ นั่น The Lover ตกหลุมรักแล้วไงเห็นไหม เขาชอบคนสไตล์นี้เออเขาชอบคนแบบนี้เป็นผู้ใหญ่นะ ถ้าไม่งั้นก็เป็นคนที่แบบเนี้ยมันจะแบบเป็นคำพูดเป็นผู้ใหญ่แต่ว่า หน้าอ่อนอะ ตกหลุมรักแหละนะ <laughs> โซเมตขึ้นเลย น่าจะ คนคล้ายๆกันมาเจอกันหรือเปล่าเนี่ย มีแรงดึงดูดสูงนะ ทำให้เขารู้สึกแบบคิดถึงอยู่ตลอดเลยอ่ะแปดดาบไปไหนไม่ได้แล้วทีเนี้ยติดเลย ความรู้สึกเนี้ยอ่ะแล้วทำไมคืออะไรสามดาบขึ้นมา ถ้า ยังไงก็รักอะสรุปเลยว่าถึงแม้จะเสียใจ หรือเสียดายหรือว่ามันมีไพ่เก้าเหรียญก็คือว่าต้องสละต้องยังโสดไปก่อนคุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แต่ว่าละหองระแหงกันแต่ว่าเหมือนจะแบบเลิกเลิกรักรักอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่เข้ามาก้าวก่ายแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเกิดว่าคุณสามารถเคลียร์พันธะตัวเองออกไปแล้วจบแล้วกับคนเก่าเนี่ย เขาอาจจะมีโอกาสนั้นก็ได้แต่คุณคือคนที่ถูกใจเขาเนี่ย คุณคือคนที่แบบใช่เขาเฝ้ามองอยู่เขาอยากคุยด้วยนะเขาอยากที่จะแบบอยากจะเข้ามาเช็คพลังงานเช็คอาการดูโอเคไหมสบายดีหรือเปล่านะคะเวลาที่คุณทุกข์เขาก็รู้สึกว่าเขาก็คงทุกข์ด้วยนะพลังงานแบบเนี้ย มันมี8ดาบมี3ดาบขึ้นมาเหมือนกันเลยเนาะ เนี่ยที่ขยายขึ้นมานะคะไพ่จะวนเวียนวนเวียนเนี่ยรู้สึก ถูกใจรู้สึกชอบรู้สึกชื่นชอบรู้สึกอยากเข้าหาก็ตกหลุมรักแล้วแหละนะ รู้สึกว่าไปไหนไม่ได้เลยยอมที่จะอยู่ตรงนี้รู้ว่า แบบ คือมันไม่ได้ มันไม่ได้ไปคล้ายๆกับว่าเขาก็ไม่ได้มองว่าเขาข้าม ก้าวข้ามเส้นแบบศีลธรรมอะไรเงี้ยเขาดูอยู่ห่างไม่เกี่ยวไม่ยุ่งนะชอบก็คือชอบมันโดนใจแต่ว่าไม่ได้ไปทำให้ใครทะเลาะกันแล้วเลิกกันเพราะเขาอย่างเงี้ยดูอยู่ห่างถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกอย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ